หลวงปู่รอด พุทธสณฺโฑ วัดบางน้ำวน จังหวัดสมุทรสาคร เกจิรามัญ สายคงกระพันชาตรี เจ้าตำรับเหรียญหล่อหลักล้าน หลวงปู่รอด พุทธสณฺโฑ วัดบางน้ำวน ตำบลบางโทรัด อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร พระเกจิผู้เข้มขลังแห่งสมุทรสาคร สมญานามเทพเจ้าวาจาสิทธิ์ ท่านเป็นเกจิยุคเดียวกับพระครูไพโรจน์วุฒาจารย์ หรือหลวงปู่รุ่ง วัดท่ากระบือ เดิมท่านเป็นชาวปทุมธานี มีเชื้อสายมอญรามัญ ท่านเกิดในสกุลบุญส่ง เมื่อวันพุธเดือน 3 ขึ้น 3 ค่ำ ปีกุน พ.ศ. 2406 ในสมัยปลายรัชกาลที่ 4 โยมบิดาชื่อทองดี โยมมารดาชื่อเกษม คหบดีชาวมอญ เมื่อตอนที่ท่านยังเป็นเด็ก มีสุขภาพร่างกายอ่อนแอ ขี้โรค ด้วยความเชื่อโบราณ บิดามารดาจึงนำไปถวายเป็นบุตรบุญธรรมของพระอุปัชฌาย์แค หรือหลวงพ่อแควัดบางน้ำวน พระเถระที่มีเชื้อสายรามัญ และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวรามัญในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก หลังจากยกท่านให้แก่พระอุปัชฌาย์แคแล้ว ปรากฏว่าหลวงปู่รอดท่านก็เป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย หายจากโรคภัยนานาที่รุมเร้า พระอุปัชฌาย์แคจึงตั้งชื่อให้ท่านว่า รอด ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อปี พ.ศ. 2418 มีอายุ 12 ปี บรรพชาเป็นสามเณร อยู่ศึกษาเล่าเรียนกับพระอุปัชฌาย์แคที่วัดบางน้ำวน จนกระทั่งอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ จึงอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดบางน้ำวน ได้รับฉายาว่าพุทธสณฺโฑ โดยมีพระอุปัชฌาย์แควัดบางน้ำวนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แจ้งวัดใหญ่เป็นพระอนุศาสนาจารย์ พระอาจารย์ปันวัดใหญ่เป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วได้อยู่ปฏิบัติรับใช้และศึกษาวิทยาคมต่างๆจากพระอุปัชฌาย์แคจนหมดสิ้นในเวลาอันรวดเร็ว เนื่องด้วยหลวงปู่รอดเป็นผู้ที่มีปัญญาไหวพริบดี เกินกว่าใครๆ นอกจากนี้ท่านยังมีอุปนิสัยรักสงบ จึงมุ่งมั่นปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัด มีจริยวัตรที่งดงาม หลวงปู่รอดได้เรียนวิชาเมตตามหานิยม วิชาคงกระพันชาตรี วิชาทำธงไม่ให้ฝนตก วิชาป้องกันฟ้าผ่า วิชาเสกของหนักให้เบาดังปุยนุ่นเป็นต้น กับพระอุปัชฌาย์แค รวมเรียนวิปัสสนากรรมฐานอีกด้วย จนเป็นที่ไว้ใจของพระอุปัชฌาย์เป็นอย่างมาก ปีพ.ศ. 2439 หลวงปู่รอดได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดบางน้ำวน สืบต่อจากพระอุปัชฌาย์แค เพราะท่านมรณภาพลง ท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามจนเจริญรุ่งเรือง โดยได้รับความร่วมมืออันดีจากชาวบ้านบางน้ำวน เนื่องด้วยหลวงปู่รอดเป็นพระที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก นอกจากพัฒนาวัดบางน้ำวนแล้ว ท่านยังช่วยเหลือวัดอื่นๆอีกด้วย เรื่องของการศึกษาท่านได้จัดให้มีการสอนพระปริยัติธรรม และสร้างโรงเรียนประชาบาลให้เด็กๆในแถบนั้นได้ศึกษาเล่าเรียน ชื่อโรงเรียนรอดพิทยาคม ปีพ.ศ. 2447 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลบางโทรัด ปีพ.ศ. 2452 ได้รับพระราชทานตาตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพ.ศ. 2482 ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวน และเป็นกรรมการศึกษา หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2488 ด้วยโรคชรา สิริอายุ 82 ปี พรรษา 62 หลวงปู่รอดเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งกล้าทางด้านวิทยาคมมาก ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง เช่น ตะกรุดโทน เหรียญหล่อ เหรียญปั๊มรุ่นแซยิด เหรียญหล่อพิมพ์พนมมือ เหรียญปั๊มเสมา เสื้อยัน เครื่องรางไม้แกะ เหรียญหล่อสามเหลี่ยม สร้างด้วยเนื้อทองผสม ในช่วงปีพ.ศ. 2460 ถึง 2465 มีพิมพ์พนมมือข้างเดียว พิมพ์พนมมือสองข้าง และพิมพ์แจกแม่ครัว เหรียญหล่อแซยิด ปีพ.ศ. 2477 ซึ่งตรงกับปีที่หลวงพ่อมีอายุครบ 72 ปี ชาวบ้านบางน้ำวนได้พร้อมใจกันจัดงานฉลองแซยิดให้หลวงปู่รอด ในงานดังกล่าวได้มีการจัดสร้างเหรียญจอบไว้เป็นที่ระลึก มีทั้งที่เป็นเหรียญหล่อและเหรียญปั๊ม โดยเหรียญหล่อนั้นถือเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดของหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน ถูกจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญหล่อในองค์ที่มีสภาพสวยๆ สนนราคาเล่นหาทะลุ7หลักไปอย่างง่ายดาย เหรียญปั๊มแซยิดและเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน แจกกรรมการหายากมาก เหรียญปั๊มเสมาสร้างเป็นที่ระลึก ได้รับสถาปนาเป็นพระครูเมื่อปีพ.ศ. 2482 เหรียญรุ่นนี้สร้างเป็นรุ่นสุดท้ายของท่าน ลักษณะเป็นเหรียญทรงเสมามีหูในตัวสร้างด้วยเนื้ออัลปาก้า ส่วนเครื่องรางของขลังท่านก็สร้างไว้หลายชนิดทั้งตะกรุด เสื้อยันทำด้วยผ้าลินิน เพื่อให้ทหารไว้ออกรบในสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบันหาชมได้ยากยิ่ง แผ่นยันดวงปิดหัวเสา เครื่องรางไม้แกะต่างๆซึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับเป็นตำนานที่ได้นำไม้ที่เป็นมงคลมาแกะเช่นไม้ขนุนงาช้างแกะเป็นชูชก ส่วนงาท่านจะนำเอางากำจัด งากำจายงากระเด็น ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นของ คงทน ทนสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัว มีดีอยู่ในตัวไม่มีอะไรมาทำให้เสื่อมสลายได้ นอกจากนี้ สิงห์หรือราชสีห์ก็เป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่ง ที่ผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจให้ยั่งยืนก็ใฝ่หาสิงห์ของหลวงปู่รอด ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านยังคงเป็นที่นิยมปรารถนาของศิษยานุศิษย์และบุคคลทั่วไปที่มีความเชื่อว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่รอด เมื่อได้มาแล้วพกพาอาราธนาติดตัวก็จะรอดพ้นจากภัยพิบัตินานับประการ รอดพ้นจากความยากจน รอดพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บ และที่สำคัญรอดพ้นจากความทุกข์ทั้งกาย และใจ อีกทั้งดีทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีอีกด้วย